สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า วันนี้มาก็ 4 โมงเกิ่งแล้วเจ้า ทำกับข้าวหื้อน้องปิ้นเสร็จ น้องปิ้นยังบ่เลิกโรงเรียนเตื้อ วันนี้ก็ฝนตกทั้งวันเลยเจ้า <coughs> ต๋อนนี้ก็เริ่มมืดๆ ทำท่าจะตกแล้วนะเจ้า เอาหลัง 7 ศอก ต๋า 2 เซนลง มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าเจ้าป้าจะได้ก่อเจ้า มันหมานเจ้า <laughs> ตั๋วแรกเจ้า ป๋าตะเพียนทราย ป๋าสะไคร้นึ่งตั๋วเจ้า <laughs> ป๋ามันอาจจะฮู้ฝนเจ้า ป๋าตะเพียนทรายนึ่งตั๋วเจ้า เอา เจ้า สองตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทรายกับป๋าขาวปอกสักหน่อยเจ้า เอาหลังตีกั๋นนะเจ้า ปลาข้างลายนึ่งตั๋วเจ้า ป๋าแว่นเจ้า ปลาสร้อยนกเขานึ่งตั๋วเจ้า ปลาสร้อยกลมนึ่งตั๋วเจ้า สองตั๋วเจ้า ปลาขาป๊อกกับปลาสร้อยนกเขาเจ้า ปลาขาป๊อกเจ้า สองตั๋วเจ้า ปลาขาป๊อกเจ้า ปลาขาป๊อกกับปลาสร้อยนกเขาเจ้า ว้าย ปลาสร้อยหม่อนเจ้า โอ้ย ปลาขาวป๊อกตั๋วหลวงเจ้า เนี่ยเจ้า เกือบจะบ่ได้แล้วเจ้า กระโดดอย่างจรวดเจ้า ว้าย เหลือตั๋วเดียวเจ้า กระโดดไปจ๋นได้เจ้า ปลาขาวป๊อกเจ้า ป๋าหยังนี่ ปลาตะเพียนทรายนึ่งตั๋วเจ้า โอ้ย เหลือตั๋วเดียวเจ้า กระดอนออกไปตั๋วนึ่ง เหลือปลาขาวป๊อกเจ้า โอเคเจ้า วันนี้ปอก่อนเจ้า บ่ได้ป๋าเลยเจ้า ได้แต่ตั๋วมันเมินไหนย่อยได้ตั๋วเจ้า มันฮู้ฝนเจ้า แล้วก็วันนี้ก็มีรถดั้มขนขี้ดินลุ่มๆ ล่ำๆ อยู่ตี้ขัวนี่ ป๋าก็บ่กล้าขึ้นมาเจ้า ฝนก็ตก มาดูบรรยากาศในน้ำห้วยกั๋นเจ้า นี่เจ้า บรรยากาศ ต๊องฝายตี้เจ้าป้าไปตกกู้เตื้ออยู่ตังหั้นเจ้า แล้วต๋อนนี้ก็เริ่มมืดแล้วเจ้า ยุงนักละ <laughs> ต้องรีบถ่ายก่อน ยุงรุมเจ้าป้าซุบซับซุบซับ โอเคเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าตี้บ้านกั๋นเจ้า วันนี้เป๋นวันตี้ได้รางวัลตี้ 1 เจ้า ยอดแย่ตี้ 1 เจ้า <laughs> เดี๋ยวไปดูผลสรุปป๋าตี้บ้านกั๋นเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า ผลสรุปยอดแย่วันนี้เจ้า <laughs> ป๋าเป๋นฮู้ฝนเจ้า วันนี้ฝนตกตึงวันเลยเจ้า เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็ตก ได้กี่ขีด ได้ประมาณนั้นเกิ่งกิโล 3 ขีด น่าจะ 3 ขีด 4 ขีดเจ้า บ่ค่อยได้ ปอเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแล้วเจ้า ถ้าใผจะเอาเจ้าป้า ถ้าตกจ๋ำอี้นี่ปอเลี้ยงกั๋นแล้วเจ้า <laughs> โอเคเจ้า <laughs> โอ้ แล้วก็อดใค่หัวตะเกา ปอเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวแล้วเจ้า <laughs> ได้ป๋าน้อยเดียวเจ้า <laughs> ได้บ่นัก ได้ป๋าสะเด็ดโต้มาตั๋วนึ่งเจ้า แล้วก็ป๋าขาวปกตั๋วหลวงตั๋ว นอกนั้นก็เป๋นป๋าตั๋วน้อยตั๋วนี้เจ้า มันฮู้ฝนเจ้า แล้วก็วันนี้รถดั้มก็ก๋ายตี้ขัวหั้นเจ้า เพราะว่าป๋ามันจะต้องขึ้นตี้ขัวมันมา เลาะจากขัวหั้นมา วันเนี้ยรถดั้มขนดิน บ่ฮู้กี่วันเขาจะแล้วอะเจ้า ขนดินข้ามไปข้ามมา ขัวสนั่นหวั่นไหวเลยเจ้า ป๋าก็จะบ่กล้าขึ้นเลย เพราะธรรมดาถ้าป๋าจะขึ้นนะมันจะเงียบๆ เจ้า แต่ช่วงเนี้ยอาจจะบ่ได้ป๋า รถดั้มอะขนดินเข้าออก เข้าออก เข้าออก หื้อเป๋น 10 20 คันปู้นเจ้า เข้าอยู่ตลอดเวลา ป๋าก็บ่กล้าขึ้นมา โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามรับชมช่องเจ้าป้า <laughs> วันนี้คลิปสั้นๆ เจ้า โอเคเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย